บรรยากาศตอนเช้าที่วานผมหมอกลงเต็มเลยค,ครับอากาศหนาวๆตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงครึ่งหมงเช้าเป็นอย่างนี้เลยครับบรรยากาศมืดไปหมดแล้วหมอกนี่เลยครับ ตอนนี้ที่ที่บ้านผมเป็นแบบนี้เลยครับบรรยากาศหนาวๆที่ลัดฉานลาชิโอจังหวัดลาชิโอนี่เลยครับตอนนี้ก็ถือว่าหนาวยังไม่สุดครับ ช่วงกุมภาเนี่หนักกว่านี้อีกตอนนี้เดือนอะไรนะทันวาใช่ไหมเนี่ยเลยครับในปีน้องปีน้องใตในเมืองหนอกเมืองที่เพื่อนเขาได้เป็นริง,นงอะไรครับตอนเจ้า mọc luôn tiệm hắn xin tang yó có tâm tang có cắt bữa nay mọc mọc luôn hen mọc luôn nè đây này các Beep, <laughs> cái rất khéo này... cũng pha thì <laughs> Nào mới kháng chỉ nằm tay ơi nào nó cắt <laughs> bó thau này dám nằm hả <laughs> nằm mà. dám nằm mạng còn dám năm đây còn mọc mọc nó bên đắn này không chấm lắm đấy เยังมันจำนำเลยหมอกก็ลงสีปอกเหมือนไหนครับสีปอก็กล่ำสีเบียมอง กำนเชียมองกลางวันเ่งมันเล็สิป,ปี่เียเจ็ดมองเช้าเจ็ดมองเจ้า รถฮอกก้าก็พี่เขียนน้ำหมอกรถบรรยากาศสดๆร้อนๆสดๆร้อนๆไม่ใช่สดๆหนาวๆมันนี่ก็เสื้อผาคนพี่น้องทั้งหลายกอลีในเถื่อน อันนี้ก็จะพาทุกๆคนไปเที่ยวป่าไปหากินของป่ากันวันนี้ <c oughs> มาเลยเรื่อนกว่าแล้วยังไม่ได้ไปป่าสักทีเลยอันนี้ก็จะพาทุกๆคนคุณผู้ชมไปเที่ยวป่าเที่ยวเขา ฉานก็ละเอียดไม่ค่อยดีไม่ค่อยไรลงคลิปเท่าไรลงแต่ละคลิปว่านานนานตอนจะเสร็จมันไม่ใช่ที่นี่ที่บ้านผมไม่ใช่ในจังหวัดหมู่บ้านหมู่บ้านนอกเนาะ ถ้าเป็นในจังหวัดในจังหวัดก็เน็ตก็ดีอยู่ต่ยไปไปสู้กับประเทศไทยยังไม่ได้หรอกครับเน็่งไปในเมืองนอกเมือง เ,เด้เหมือนเดิมยครับขาตัดเขาตัดหมกตกุกใส่เมืองปัญซีปีมญาข้าก็ได้บอกปีนี้เด้ญาเต็มเต็มขาก็เต็มเต็มปีนี้เด้ใสเมืองไทยในโคอุ่นเนี่ย ตอนไหนชิ้นลงไปบอกมีแต่ขัมพัดกลงเปิดพัดลมตลอดเวลา24สชั่วโมงมาทีน่นี่อยู่ข้างนอกหนาวกว่าอยู่ในห้องแอร์อุณหภูมิในห้องแอร์20่ ส2่ยี่สองศาถือว่าหนาวแล้วที่นี่ประมาณ17บเจ็องศาตอนนี้ถ้ากุมภาเนี่ยย่งอาจประมาณ10องศานะกุมภาตอนนี้สิบเอยู่ยังไม่ค่อยหนักมเร็กกวก็ สิบเอ็ดสิบเจ็ดสิเอ็ดองศาเานี่นะเพราะว่าเรื่อสามเื่องเื่อกำเื่อสามาได้สิองศาเนี่ก็กัดแข็งเบบกกัดเดกกัดบบกบบกแข็งแขง มีเป็ดตีขนาดนาะเมืออเขาก็มบาตีก็ถึเข้ากัากากดก็พอกางวันออกก็ก้กางวันไก่หัวลอยก็หันกลางวันก็เดียวแต่นี้นได้หักหอกล้วงสุกับน้ำแดนสํานำสํานำในหมอกน้ำก็เดี๋ยวสีบ,บอกขึ้นมาใน,นได้ เหมือนในมดครัะมีน้ใตาเขาตัดตี่กะัะดกวะกัดนาบ้องเหงา,าดนะเดี๋ยวว่าเมืองเปิดน,นั้นมึงเป็ดเดี่ยืมงกัดก่กัดที่นน่แท่นเมืองนーーิวยอร์กมองอเมริกันเขาเนี่ย <c oughs> มงเลือยก หกองศาตีกลีก็ได้ครับเมื่อวานสิบแปดองศาเราว่าตัดเนี่ยเนาะเมืองนั้นได้ที่เป็นคือหกหกองศาตีกลีเนี่ยตัดตัวกินน้ำมันไหมก็ไนะหนกินน้ำมันไหมก็ตัว ตุ้กขี้ง้ออุ่นกินน้ำช้าเป็นวัฒนธรรมของคนในรัชชาไปทุกวันมีกินทุกบ้าน น,นี่เลยครับนี่ก็อยู่ชั้นชั้นบนได้ลง เชา้าพระอาทิตย์กำลังขึ้นเย็นนิดนึง ดีวันผมมาเลยพี่น้องน้องน้อกัดกัดวันว่ะพี่น้องเต้พระอาทิตย์กำลังขึ้นนี่นะครับบรรยากาศในหมู่บ้าน หมู่บ้านนาไหลวนนี้หมู่บ้านนาไหลนี่นะครับหนาวแค่ไหนก็รู้เอาเองบรรยากาศตอนเช้าที่หมู่บ้านนาไหลจังหวัด ลาซิโอจังหวัดลาซิโอลาซิโอในรัชชานนบรรยากาศสวยงามพระอาทิตย์พระอาทิตย์กำลังขึ้น กลา,างหังดีหมูวันน่านอะไรข้าวกัดข้าวกัดหมกกลมสุมเส้นด้างหมกกลมสมมือผ่องลุงมากกว่ากรจายุย้ำมาเนี่ยทำเสียงงัน คาทิตย์กำลังขึ้นช่วยเลยกลางว,ออว,าออวันออกเย้าขาวันออกเย้าขากลางวันก่อนปีเลยหมกกก้มกลางวันก่อนปีเลยหมกกก้มสินด่างหมกกก้มสุม่ม มึงไปตั้งไหไรกัมันสังค่ะมันสางเนี่น้องเต้เอ้ยมืองาเต้จริงๆิงไหนยะดีเฮิร์นฮาเต้กลางไหนมา คลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหนะ้าตอนดาวิดีโอไหนก็ที่ย้อนว่างกันกันเนาะติดตามด้วยวันนี้จะไปเที่ยวป่าไปเที่ยวไปหลีถื่นหนึ่คลิป้ได้ขอลาไปก่อนในสุขรับสวัสดีครับาบาย